เป็น mindset หลักที่อยากจะให้นักเทรดได้ฝึก คือการบริหารต้นทุนเงินทุนให้อยู่รอด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าท่านเป็นมือใหม่ท่านเพิ่งเข้ามานะคะ จะ หนึ่ง เดือน สาม เดือนจะ หก เดือนเลยก็ตามอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ลิศอยากให้มองนะ ก่อนที่จะมองว่าจะได้กำไรเยอะกำไรน้อย มองก่อนว่าไอ้เงินทุนที่ท่านมีเนี่ยจะพันเหรียญสามพันเหรียญหรือจะเท่าไหร่ก็ตามนะคะทำยังไงให้เงินทุนของเรายังคงอยู่ ยืนได้ในทุกสภาวะตลาดอะทองคำจะเป็นยังไงสองวันก่อนทองคำดีดใช่ไหมใครผ่านมาแล้วก็ยังเงินทุนอยู่เนี่ยคุณปรบมือให้ตัวเองนะเพราะแสดงว่าเรากำลังผ่านด่านบททดสอบอย่างหนึ่งว่าในทุกสภาวะตลาดตลาดจะ sideway เป็นขาขึ้นขาลง จะเหวี่ยงสะบัดขนาดไหน แต่คุณยังสามารถประคองรักษาเงินทุนของคุณให้อยู่ได้ นั่นคือสุดยอดมาก ถ้าเกิดบริหารเงินทุนและยังรักษาเงินทุนให้อยู่ได้ เดี๋ยวกำไรมันจะค่อยๆมาตามความเชี่ยวชาญ ตามประสบการณ์ ตามความแบบมืออาชีพของเรานะคะ